วันนี้ผมจะมาดูกันนะครับว่าฮีโร่บายจะเกิดไหม แต่ผมจะตัดตอนที่ฟ้าผ่าเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ฟ้าผ่าแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าฮีโร่บายอยู่ไหม เดี๋ยว นี่ไงฮีโร่บาย อ้าวทุกคนมันหายไปแล้วอ่ะ อ่ะทุกคนมาอยู่นี่ อ่ะทุกคนมันหายไปอีกแล้ว เอามันกลับมาอยู่นี่อีกแล้ว อ่ะทุกคนมันหายไปอีกแล้ว มันต้องอยู่ตรงที่ระเบิดแน่นอน ยังไง เจอแล้ว อ่ะทุกคนมันหายไปอีกแล้ว
เอ้ยไอ้พุทธไอ้พุทธไอ้พุทธ มึงชอบ
คิดว่ามันต้องอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งแน่ ยังไงมันอยู่บนฟ้า อ่ะทุกคนมันหายไปแล้ว ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ